ช่างครับ วันนี้ทำอะไรครับ
อ๋อ วันนี้เครื่องตัวนี้เขาลูกค้าแจ้งว่าจอดไว้นานสตาร์ทไม่ติด ปกติก็ใช้อยู่อะนะ แต่ทีนี้เขาบอกว่าจอดไว้นานเขามีหลายเครื่อง เขาก็เลยอยากจะมาลองเช็คดูว่ามันเป็นอะไรนะเอ่อรุ่นนี้ก็ปืนเอ่อเป็นรุ่น SK สี่สอง นะ เคยเจอไปแล้ว ถ้าใครดูคลิปที่แล้วก็คงเห็น แต่ตัวนี้สภาพยังดียังสวยกว่าตัวนั้น เดี๋ยวเรามาถอดดูกัน
สมบูรณ์
อ่ะ อ่ะก็ถอดดูถอดดูว่ามันเป็นอะไรนะ มันก็ไม่มีอะไรหรอกสองจังหวะรุ่นสองที พละกำลังมหาศาลแต่ก็หนักหน่อยเจ้าของผมก็หนักหน่อยนะ แต่ <coughs> โอ้โหมันต้องหลายปีแล้ว เขาบอกว่าเขาประทับใจในความแรงนะครับในความทน มา อันนี้สภาพจะสมบูรณ์ครับสายฟงสายไฟเขายังครบไม่เหมือนเครื่องนั้นนะ อันนี้ไม่ใช่เครื่องเดียวกันนะ ไม่ใช่เอามายูเทิร์นใหม่ไม่ใช่นะครับ <laughs> นะเขาเรียกรีเออ
อันนี้สมบูรณ์นะครับ
เออนี่นี่สภาพ
เครื่องสมบูรณ์ไม่ค่อยได้แกะนะ แต่ด้าม
ภาพดี
ด้ามแต่งนะครับ เป็นด้ามของ Honda นะ
อ่า
<laughs> ด้ามแต่งนะครับ
มาทีนี้เราก็มาเช็คไฟเนาะ เช็คไฟว่าเออไฟมันเป็นยังไงออกไหม ถ้าพวกนี้ไฟออกก็ไม่มีปัญหา ถ้าไฟไม่ออกแล้วปัญหาเกิดนะครับ อ่าบล็อกไม่ขยันซะแล้ว เดี๋ยวเอาบล็อกก่อน
ล็อกลองบล็อกนี้ครับ ใช้ได้ไหมครับ
ไม่ได้เลย
อ่า เดี๋ยวลองหาประแจแป๊บนึงครับ โอเค หาเรียบร้อยแล้วครับ
อ่ะทีนี้เราก็มาถอดเช็คไฟก่อน การเช็คไฟเดี๋ยวช่างจะ สาธิตการเช็คไฟ โอ้โห เขม่าขนาดนี้ก็คือ กินน้ำมันนะครับ มันจะบ่งบอกเลยครับ ถ้าเขม่าดำแห้งเนี่ย กินน้ำมันเบนซิน เราต้องมีการปรับจูนคาบูใหม่นะครับ แต่ว่าเราจะปรับจูนเราล้างเลยนะครับล้างแล้วก็ปรับจูนให้เขาใหม่ ถ้าตัวนี้ใช้ได้มันต้องออกสีน้ำตาลครับอ่อนๆ มันถึงจะทนหัวเทียนอันนี้เปลี่ยนเท่าไรก็ไม่พอเราเตรียมไปเลยสิบหัวเวลาตัดหญ้า เดี๋ยวเราทำการเช็คไฟนะ ไฟมีไหมนะครับนะ
ทางร้านเราขายอยู่ใช่ไหมครับช่างครับ
ใช่เราขายเลยหัวเทียนขายดีมาก แต่ช่างไม่มีขายเนี่ยสิถ้าช่างมีขายนะโอ้โห ไม่ต้องทำหรอกขายหัวเทียนเดียว โอ้โหไฟแรงครับ แต่แรงบอดนะครับ ไม่ใช่แรงนะเห็นไหมบางทีมันออกน้อยบางทีมันออกเยอะนะครับ
แรงบอด
ถ้าออกน้อยคือบอดครับ ถ้าออกเยอะมันก็ผ่านนะเนี่ยเห็นไหมอ่าเช็คไฟดูเลยครับหัวเทียนบอดนะครับ ตอนนี้ สรุปว่าไฟผ่าน แต่ตอนนี้เราจะทำทำการเอ่อล้างคาบู ล้างคาบูเลเตอร์นะล้างคาบูแล้วก็ถอดคาบูก่อนอันดับแรกไฟผ่านแล้วก็ชื่นใจแล้ว เขาจะได้เสียตังค์น้อย แล้วช่างขี้เกียจวิ่งหาอะไรนะครับ รุ่นนี้อะไรหายากนะครับ
พวก
อะไรหายาก
พวกจ้องจะขายด้วยนะ
ใช่ ถ้าหา หาหาได้อยู่จะซื้อทั้งเครื่อง หมื่นห้านะครับ รุ่นนี้ตอนเนี้ย
ตอนนี้หมื่นห้านะของคูโบต้า
หมื่นห้านะครับ อ่าหมื่นห้านะครับ
SK สี่สอง มีสี่สองก็แล้วสามสาม
สามสี่
สามสี่ใช่ไหมครับ
ใช่ มีสองรุ่น รุ่นนั้นจะเป็นรุ่นเล็กแล้วเบา ประหยัดน้ำมัน แต่รุ่นนี้เป็นรุ่นแรงเอากินน้ำมันขึ้นมาหน่อย แต่บังเอิญคาบูก็ถูกเปลี่ยนมาแล้วนะครับ
คาบูเปลี่ยน
เหมือนคันนั้นเลย คาบูไม่ใช่คอมมานเนอร์ ถูกเปลี่ยนมาแล้ว นะครับคาบูไม่ใช่ของมันเนาะอันนี้มันเป็นคาบูของเครื่องพ่นยานะครับ สายน้ำมันเห็นไหม เจอนะครับปัญหานะครับ นี่
รั่ว
ใช่แตกนะครับอ่ะเราก็เดี๋ยวจะทำการล้างคาบูเปลี่ยนสายน้ำมัน
แตก
ตัวนี้เราเราเราแกะเริ่มแกะเริ่มเห็นแล้ว เจ้าของเริ่มขยับกระเป๋าก็ตังแล้วตอนนี้นะครับ อ่าตอนนี้เจ้าของอยู่ข้างหลังเองขยับกระเป๋าตังแล้ว ให้คุยด้วยก็ไม่ยอมคุยนะ เขาก็ไม่เป็นไรแล้วเขาทำใจแล้วเขาจอดไว้นานนะทุกอย่างมันก็ต้องมา เริ่มต้นใหม่ไม่ว่าอะไรอะจอดไว้นานนะมันคนเราไม่ออกกำลังกายยังปวดเมื่อยเลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาทำการถอดกัน วิธีถอดก็ใจเย็นแล้วกัน ใจเย็น เดี๋ยวเราก็จะบีบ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 เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะออกปกติเอาไฟลนก็ได้ครับยังไม่ถึงขั้นนั้น แต่ถ้าไม่ออกจริงต้องไฟลนจริงๆนะครับให้มันขยายตัวนะ แต่ถ้ามันออกมันก็ออกนะนี่เดี๋ยวช่างลองแบบ ใช้น้ำเย็นเข้าลูบก่อนครับ อย่าเพิ่งใช้ไฟนะไฟมันร้อนครับอ่ะ อ่าตอนนี้เราก็ปลดขบูครับปลดปั๊บปั๊บนะ ปกติเบอร์สิบนะครับแต่ตอนนี้เอานี่คีบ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 มันก็ออกแล้วดึงครับหมุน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 อ่ะ อ่ะหมุนนะ <coughs> หมุนออกแล้วออกแล้วทีนี้ก็ มาทำการงัด งัดดูกองเนาะว่าใช้กองใช้ได้ไหมมันต้องโดนอยู่แล้วสาย แต่เราต้องการดูกองด้วยนะครับ
กองโอ้ยรุ่นนี้
โอเค กองกองก็โอ้โหตันนะครับนี่โอ้โหเป็นก้อนเลยครับ
โอ้ ตันตัน
เย่ น่าจะได้เปลี่ยนทั้งชุดนะครับยกชุดสายนะครับทีนี้เราจะมาลอง
เปลี่ยนยกชุด
test อ่า เขาเรียก test เสียง แต่ทีนี้ test เสียงหัวเทียนก็บอดเราก็ต้องเอาหัวเทียนมา
เทียนนะครับ
อ่า
เริ่ม
เดี๋ยวเรามาทำการลองสตาร์ทดูเนาะสตาร์ทดูว่าเครื่องมันคงทำงานได้ปกติไหม
อันนี้ก็ลองเปลี่ยนหัวเทียนแล้วใช่ไหมครับช่างครับ
ใช่เอาหัวเทียนใส่แล้วแต่หัวเทียนมันมันจะใช้ได้ไหมก็ยังไม่รู้ของมันบอดแล้วของช่างก็มีหัวเดียว อืมตอนนี้หมดแล้วเอาน้ำมันหยอดเข้าไปอย่างเงี้ย
หัวเดียวกระเทียมเรียกหรือเปล่าครับ
ใช่ หยอดเข้าไปฮะปูดเข้าไปแล้วลองดึงดูนะครับไม่ต้องไม่ต้องบีบคันเร่งนะมันไม่มีอะไรให้เร่งแล้วตอนเนี้ย หยอดเข้าไปมัน อากาศล้อเข้าอยู่แล้ว
แล้วก็บีบคันเร่งว่างั้นนะถอดไปแล้วอะ
ดึงเดียวอ่ะ ใช่ลองดูนะครับว่าติดไหมนะ
ช่างนี่ขยันปั่น
ลองดูนะครับ อุ้ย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 ติดครับอุ้ยไม่น่าเชื่อครับไม่มีคาบูครับคาบูอยู่นี่ยังติดได้ไง
เออ
เพราะไม่แปลกนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเนาะเราอยากลองเครื่องว่าเครื่องมันมีประสิทธิภาพการใช้งานได้เหมือนเดิมไหมก่อนที่เราทำการล้างคาบูก่อนที่จะเปลี่ยนอะไรไม่ใช่เครื่องไม่ติดแล้วไปเปลี่ยนอะไรแล้วไม่ติดนะซื้ออะไรมาแล้วก็เสียตังค์เปล่า ไม่ได้ตังค์ลูกค้าเรายังเสียตังค์อีกต่างหากเราหยอดเข้าไปเลยครับไม่ต้องหยอดเยอะนะหยอดนิดเดียว อ่านะแล้วเราก็ทำการดึงนะครับ อ่ะ โอเคดับ โอเค เรา test เครื่องติดแล้ว เราจะทำการล้างคาบู ตอนนี้เราถอดคาบูมาแล้ว เราไม่ได้ถ่ายตอนถอดหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเราถ่ายตอนประกอบให้ดู แล้วก็ใส่สายน้ำมันเปลี่ยนสายน้ำมันใส่เปลี่ยนกองเนาะเปลี่ยนกองคือเนี่ยใส่กองเนี่ยสายน้ำมันอ่าเปลี่ยนไปแล้ว
อันนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วเนาะ
ทีนี้เราจะมา test ดูว่าหลังจากเปลี่ยนแล้วกองที่เราเปลี่ยนใช้ได้ไหม
นี่นะครับหน้าตากรองใหม่นะใช่ไหมช่างช่างครับนี่เนาะ
ใช่ เราจะใส่แบบนี้ของเรา
แบบนี้น่าจะดีกว่านะ
อ่า ทีนี้เราจะมาทำการ
ก็เลยเปลี่ยนเรียบร้อย
test นะ test ว่าหลังจากเราใส่สายน้ำมันใส่กรองแล้ว น้ำมันต้องออกนะครับ ต้องพุ่งเลยนะครับ เพื่อมันมันเกิดสูญญากาศดูดครับ ดูดขึ้นมานะครับ
เกิดแรงดูดใช่ไหมครับ
ใช่ อ่า อย่างนี้ครับออกนะครับ
อ่าออกแล้วออกแล้ว
เห็นเห็นนะครับ ถ้าเราไม่ test อ่ะ เราใส่เข้าไปอ่ะ ถ้าน้ำมันไม่ขึ้นนะ มันก็ไม่ติด ตอนนี้เรามาทำการประกอบคาบูให้ดูครับ อ่ะ เราล้างแล้วนะครับ ตอนนี้เราล้างแล้ว เราก็จะมาประกอบนะ อ่า <coughs> ประกอบ
ช่างครับคาบูนี้ถือว่าดื้อใช่ไหมครับคาบูเจ้าไอเขาเรียกระบบพาปั๊มใช่ไหม
บบผ้าปั๊มถือว่าทำยาก แต่ถ้ารู้ก็ไม่ยาก มันมีเทคนิค เทคนิคบางอย่าง แต่ว่าตอนนี้ช่างยังไม่ขอบอก
ยังเจาะลึกไม่ได้นะครับ
ยังยังยังไม่ได้ ให้ติดตามเยอะๆก่อนให้
ผู้ติดตามเยอะเดี๋ยวจะเจาะลึกเข้าไปอีกนะครับ
ให้ให้ช่างซื้อซื้อโทรศัพท์ใหม่ก่อนเนาะคือตอนนี้กล้องไม่ชัดนะ กล้องยังไม่ชัดยังเจาะลึกไม่ได้นะมันไม่ชัดคมพอที่จะเจาะลึกนะ มันมีเทคนิคแล้วมันมีสูตรลับบางอย่างที่มันก็ก็ไม่ลับหรอกถ้าบอกอะนะ แต่ถ้าไม่บอกมันก็ลับอยู่อ่ะแล้วขั้นตอนการประกอบนะอ่ะ
แต่ว่า
ก็ไม่มีอะไรเขาประกอบตามขั้นตอนผ้าปั๊มก็คือใส่อย่างนี้ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะ มันต้องเอาหัวจุกตัวเนี้ย เพื่อไปกดตัวเนี้ยปั๊ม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 ตัวเนี้ยเนี่ยไปกดตัวเนี้ยนะมันต้องคว่ำนะอ่าคว่ำอย่างเงี้ย ช่างเคยเจอครับ ใส่หงายท้องมา ก็ไม่ใช่ช่างครับ ก็ลูกค้านั่นแหละครับเขาอยากทำเป็นเขาอยากทำเอง แต่ว่าก็ช่างก็ไม่ได้ว่าอะไร ใครทำได้ก็ก็ก็อยากตังค์นะครับ ก็ดูคลิปช่างชาตินะครับ เดี๋ยวทำได้นะทำตามขั้นตอนนะอย่างนี้นะ อ่า ดูคลิปช่างชาติแล้วทำได้นะครับ ใจเย็นครับ ประกอบพวกนี้ใจเย็นอ่ะ ตัวนี้ต้องหันมาทางนี้นะเขาเขาจะมีล็อกเขาอย่างเงี้ยเนี่ยล็อกตรงเนี้ย อย่าหันไปทางนี้นะไม่มีล็อกนะเนี่ยอย่างเงี้ยจะเป็นล็อกอย่างเงี้ย เห็นไหมเขาจะเราสังเกตรอยเว้ารอยโค้งด้วย เวลาประกอบแหละไม่ใช่ว่าคิดจะใส่ก็ใส่ สังเกตด้วยนะวันนี้ช่างไม่สบายเป็นหวัด กินน้ำเย็นเยอะครับ หมดไปหลายแก้วแล้วน้ำเย็น <coughs> น้ำเย็นนะครับ
ใครอยากสนับสนุนก็ กดไลค์กดไอ้ Super Thanks ได้นะครับ
อ่ากดกด Super Thanks นั่นนะอาจารย์ชาติ
อาจารย์ชาติ
ฝากถึงอาจารย์ชาติด้วยนะนี่ช่างชาติติดตามประจำนะ ติดตามเดี๋ยวโฆษณาให้ช่างชาติหน่อย ชื่อเดียวกันนะครับ
<laughs> ชื่อเดียวกันอาจารย์ชาติกับช่างชาตินะครับอาจารย์
อาจารย์ชาติครับ
อาจารย์ชาติจะดูดวงใช่ไหมครับ
ดวงรายวันนะ
รายวัน
ช่างชาติก็ติดตามทุกวันบางทีก็ไม่ทำบางทีก็ทำสายช่างชาติตื่นตั้งแต่ตีห้าบางทีตื่นตั้งตีสาม แล้วกดติดตามอาจารย์ชาติอยู่นะ แต่ว่าอาจารย์ชาติแกก็บางทีแกก็ไม่ว่างแกก็ไปธุระไป ขึ้นบ้านใหม่ไปขึ้นศาลอะไร อันนี้ก็ชื่อเดียวกันครับนะพูดถึงชื่อเดียวกันนะที่พูดถึงนะครับ
ชื่อเดียวกัน
อ่า แต่ทีนี้ <coughs> ช่างชาติยังไม่มีสปอนเซอร์หรอก แต่ว่าก็ดูดูไปให้ความรู้ทุกคน ให้รุ่นลูกรุ่นหลานจะได้มีความรู้แต่ช่างชาติโอ้แล้ว <coughs> ถ้าถึงต้นไม้ก็สูงสุดไปแล้วมั้งอายุนะไม่ใช่อะไรสูง อายุสูงวัยไง
สำหรับโฆษณานะครับ ถ้าเข้าก็เปิดรับใช่ไหมครับช่างครับ
เปิดรับหมดเลยครับ
พวกน้ำมันพวกอะไรสามารถ เป็นสปอนเซอร์ให้ได้นะครับ ก็ช่วยโปรโมทนะครับ
ได้ <coughs> ถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรบอก ถ้าช่างชาติบอกว่าทำไม่ได้เลยก็คือจะพยายาม ศึกษาหาความรู้แล้วจะมาทำให้ได้จนได้นะครับ นะ อ่าคนเราความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นนะทีนี้การขันแล้วกันอ่ะเข้าเรื่องก่อนอ่ะ ขันก็คือสมมุติเราขันไปแล้วเราขันวนๆก่อนเรายังไม่ออกแรงนะตอนนี้เราออกแรงแล้วนะออกแรงไม่ใช่ขันจนขาดนะขาดแน่นอนเลยด้วยกำลังเราเนี่ยแต่เราอย่าไปขันให้ขาด ขันแค่แบบ
แน่น
อึ๊บอ่ะ เนี่ย อึ๊บแค่กดนี้อึ๊บอึ๊บพอ อ่านั่นก็เดิมอ่ะอ่ะ อย่าให้มันหมุนนะให้มันขันอยู่กับที่อ่ะตอนนี้เราเสร็จแล้วเราก็มาดึงดูเงี้ย หลังจากเราทำการดึงดูแล้วเราก็ใส่เข้าไปครับตัวนี้เป็นตัวสายน้ำมันที่เราใส่กองนะครับตัวนี้นะสายน้ำมันนะ
สีสีดำจะต่อกับ
ใช่เนี่ยมันจะต่อกับตัวนี้นะกองอยู่ล่างสมมติ ทีนี้อย่าไปใส่ตัวนี้ตัวนี้คือไหลกลับนะครับไหลกลับคือมันหย่อนลงถังเฉยๆให้มันวิ่งวนกลับเดี๋ยวจะทำให้ดูอ่ะมาดูกัน อ่ะใส่เข้าไป พอใส่เข้าไปเสร็จปั๊บไอ้ตัวนี้ไหลกลับครับเราจะให้ดูชัดๆเลยอ่ะกดขึ้นมา เนี่ยไหลกลับแล้ว ป๊าบ
มาแล้วมาแล้ว
เนี่ยคือไหลกลับนะครับแต่ทีนี้ถ้ามันมันไม่มีสายมันโอ้ยน้ำมันเลอะเทอะครับ
เลอะเทอะ เสียของด้วย
ใช่แล้วมันก็อะละอะไรนะครับอะละอะไรครับ <coughs> คำว่าอะละอะไรก็คือเดี๋ยวให้แม่บ้านแปลให้อันนี้ครับนี่ครับกดครับเห็นไหมวิ่งแล้วไหม หลังจากวิ่งแล้วเราทำไงครับขั้นตอนช่างชาติก็คือทำแบบนี้นะครับ ตามสูตรครับ นะตามสูตรนะครับดูเลยครับ อ่ะเป่าเข้าไปครับ พูดออกครับออกนะครับออกครับ ถ้าออกงี้ไงก็ต้องติดครับแต่ถ้ามันออกสะดุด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 ดุดดุดดุดไม่ไม่ใช่ไม่ช่างชาติพูดจะดุดนะครับมันจะสะดุดสะดุดสะดุด แสดงว่าคาบูเสียนะครับ
คำบูเสียถ้ามันออกปื๊ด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 เงี้ยนะครับ
ครับแต่ถ้ามันออกใช่ออกสะดุดครับแต่ถ้าออกปืดไม่เสียครับใช้ได้ครับ ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่า
จะเป็นฝอยละอองนิ่งนะครับ
ใช่เรามาดูว่าติดไหมตาติดไหมลองดูนะครับ อ่าเราก็ต้องการประกอบไปอ่าตรงนี้มันเจาะให้สองรูเรากลับข้างก็ได้เห็นไหม แต่ถ้าบางรุ่นมาเจาะรูเดียวต้องเอารูไว้ตรงนี้นะครับนี่ครับมันจะมีรูนะ
มันจะมีรูอยู่นะครับ
ใช่มีรูเนี่ย
ก็สังเกตนะ
อ่า
ใส่ปิดเดี๋ยวก็รู้เรื่องใช่ไหมครับ
ก็มันไม่ดูดน้ำมันถ้าใส่ปิดนะ แล้วก่อนใส่ทุกครั้งนะครับช่างจะทำให้ดูนะครับ ไม่ใช่ปิดฝานะอันนี้ต้องปิดก่อนการหก ก่อนใส่ทุกครั้งเราต้องทำการอ่า ยึดน็อต เผื่อมันคลายมาเราไม่รู้ครับเขาใช้งานมาเท่าไหร่แล้วมันคลายเปล่าเราไม่รู้ลองหมุนหมุนดูนะ โอเคนะมันกึบเดียวมันแน่นนะมันแน่นอยู่นะบางคันหลวมเลยนะ อ่านิดนิดนึงเห็นไหมเรา อ่าทำให้เขาไปซะ มันก็จะได้จบนะหลังจากนั้นเรามาทำการใส่ เอ่อคาบูเนาะมันจะมีแหวนรองอยู่ รู้สึกแหวนรองแหวนบูทแต่ไม่ใช่แหวนรองหรอกบูทหายไปตัวหนึ่ง
มันจะมีบูธนะแต่ว่าบูธเหมือนจะหายนะครับ
ใช่ มัน มีจะหายไปตัวหนึ่งไม่เป็นไรเดี๋ยว ถ้าติดแล้วก็จะหาสายให้เขาอ่าหาใช่
หาใส่เอานะ บริการนะ service
หาสายเขาไม่เป็นไรมันมันตอนนี้เราต้องการดูว่าเขาจอดไว้นานมากแล้วเจ้าของบอกจอดไว้นานมากเลยอ่ะช่าง ช่างช่วยดูให้หน่อยนะ เดี๋ยว เราจะทำการถอดเหมือนเหมือนตอนที่เราถอดตอนแรกนะ ตอนนี้เราเห็นอะไรบางอย่างครับถ้าน้ำมันอย่างนี้เราเห็นอะไรบางอย่างเดี๋ยวเราจะบอกครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันคาเลยเห็นไหมมันไม่ยอมลง
อืม
เห็นไหมเห็นไหมอ่ะดูให้ดี ซูมเข้ามา เนี่ยถ้าอย่างนี้มันเกิดอะไรขึ้นเราเจอปัญหาแล้วครับปัญหาที่แท้จริงเดี๋ยวเราจะทำให้ดูอ่ะถ้าเราเปิดฝามันจะลงวืบเลยคอยดูนะอ่ะคอยดูให้ดี เห็นเห็นไหม
วาบ ลงไปเลยนะ เห็นนะ
ครับ
อันนี้เห็นเนาะ
คือตอนนี้รูหายใจตันครับ ฟันธง ไม่ใช่หมอดูนะแต่ว่าเรารู้เลยรูหายใจตันครับตอนนี้ครับแต่เรามาจะบอกว่าเราเคยลงคลิปไปแล้วว่ามันตันตรงไหน อันนี้ไม่มีรูแต่มันตันตรงไหนนี่ครับรูหายใจอยู่นี่ครับ
โอ้ยรูหายใจนี่นะครับ
อ่าอยู่นี่ครับเดี๋ยวเราจะแกะให้ดูว่ามันเป็นยังไงมันทำไมมันตันถ้ามันตันนะน้ำมันมันจะระดับนิ่งเลย
เห็นไหม นิ่งพอ
แต่ถ้ามันมันมีรูหายใจปุ๊บ มันจะวุบลงทันที
พอเมื่อกี้เมื่อกี้เปิดฝาเนาะ
ครับ
แล้วอากาศมันเข้าไปใช่ไหมครับช่างครับแล้วมันก็เลยร่วงไปเนาะ
ใช่ อ่า
เมื่อกี้เกิดสุญญากาศข้างในป่ะครับ
อ่าใช่เดี๋ยวเรามาใส่กระบูก่อนเดี๋ยวเราจะให้ดูเขาเรียกลิ้นลิ้นระบายนั่นแหละครับรูหายใจพูดเป็นแบบชาวบ้านนะ
อ๋อตัวมันอยู่ตรงนี้เหรอครับช่างครับ
ใช่รุ่นนี้ถ้าเจาะมาทางนี้เขาไม่ทำที่ฝานะ อ่าเขาลูกเล่นเขาหลายอย่างเราต้องตามให้ทันแต่ถ้าดูคลิปช่างชาติแล้วนะ <coughs> ช่างชาติจะบอกให้นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามนะติดตามช่างชาตินะ
ติดตามนะครับเป็นสาระความรู้ดีๆนะครับ
ถ้าติด
จากช่องช่างชาตินะครับ
ใช่ แล้วช่างชาติจะบอกวิธีนะครับทำเองได้ที่บ้านไม่ต้องพายมาหาช่างครับทุกวันนี้ก็พายมาหาช่างก็เหนื่อยครับไกลก็ไกล บางทีทำเนี่ยไปสตาร์ทตัดหญ้าไม่ถึงรถเนาะดับอีกแล้วเราต้องแก้ไขด้วยตัวเองครับช่างชาติบอกเสมอว่าทำอะไรได้ทำเลยถ้าทำไม่ได้จริงคิดถึงช่างชาตินะ คิดถึงไว้ขอให้คิดถึงกันนะ บอกช่างชาติไปอยู่บ้านได้ไหมเครื่องจะไม่ต้องเสียบอกไม่ได้เปลืองข้าวบอกนี่อ่ะ
<laughs>
มาเรามาดูกัน อ่ามันจะมีบางอย่างอยู่นี่นะครับ
แค่แกะมามีฝุ่นออกมาแล้ว
ใช่
ต้องเจออะไรแน่ๆนะฟันแน่ๆ
นี่นะครับ <coughs> เขาจะมีเอ่อลิ้นเหมือนกับที่เคยถ่าย
มันจะอยู่ตรงฝาใช่ไหมถ้าตอนที่ถ่ายแต่นี้ย้ายมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ตอนนั้นอยู่ ใช่นี่รุ่นนี้นี่เห็นไหม เดี๋ยวเรากดดูนะกดดู เนี่ยเห็นไหม เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะต้องเปิดอย่างเงี้ยอ่าเนี่ยอย่างเงี้ย อ่าทีนี้ลิ้นมันปิดครับลิ้นมันปิดทีนี้เรากดกดพยายามให้มันเปิดครับ อ่าเปิดอย่างเงี้ยอ่าเปิดแล้วเห็นรูเล็กๆอ่าทีนี้เราเรามาใส่ดูแล้วเราจะมาดูกันอีกทีว่าหลังจากเราเปิดแล้ว <coughs> เราจะไม่เอาตัวนี้ใส่แล้วเรามาดูกัน ว่าเราแยกแล้วถอดมาแล้วมีอาการเหมือนเมื่อกี้ไหมนะปิดฝาให้แน่น ปิดฝาให้แน่นนะแล้วเรามาดูกันว่ามันเหมือนเมื่อกี้ไหม
ทำการแยกใช่ไหมครับช่างครับ
ใช่แยกแล้วถอดออกเหมือนเมื่อกี้ถ้าน้ำมันวิ่งลงแสดงว่า นี่เราไม่ได้ใส่มาโล่งอ่ะลองดู อ่าแยกเต็มแล้วนะทีนี้เต็มนะเต็มของแท้เลยของจริงเลยอ่ะแล้วมาเป่าทำการเหมือนเมื่อกี้เป๊ะเลยก๊อปปี้เลย อ่าแล้วทำการถอดดูที่มันจะลงไปไหมถ้ามันลงไปก็คือผ่าน เห็นไหม
อ่า ลง
ลงเลยเห็นไหม
ลงเพราะว่าตรงนี้โล่งเนาะ
ใช่มันโล่งก็คือลิ้นตัวนี้ตันครับ
นี่ตัวนี้ที่ไม่โล่งเพราะตัวนี้ใช่ไหมครับช่างครับ
ใช่ตัวนี้แหละ
อืม
อ่าทีนี้เรามาทำกดประกอบแล้วก็เราทำการเทสดูเหมือนเมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งนะถ้ามาลงปุ๊บก็คือเครื่องผ่าน ถ้าอาการเป็นอย่างนี้มันก็มันมีอาการแรงดันสูงบางทีมันเกิดการท่วมได้นะ อาการนี้คือจะท่วมครับท่วมแล้วคาบูมันไม่ไหวแล้วก็ จะกินน้ำมันหัวเทียนดำเหมือนเมื่อกี้นี่เราจะลองใส่ดูนะใส่กลับคืนครับ อ่าใส่กลับคืนเหมือนเดิมเลยครับเหมือนเดิมเลยเมื่อกี้นะเห็นไหมแล้วเราทำการแยกเหมือนเดิมนะครับอ่ะ ก็ทำให้ดูนะครับปกติก็ไม่ไม่ได้ทำหลายรอบขนาดนี้นะช่างที่ไหนไม่คงไม่จะทำหลายรอบขนาดนี้อ่ะทำให้ดู ว่ามันจริงไหมทำให้เห็นเลยอ่ะแยกเข้าไปครับ แล้วเป่าครับเหมือนเดิมครับต้องเป่า โอ้อ่ะนะแล้วถอดครับลงไหมดู
อ่าลงแล้ว
เรียบร้อยเห็นไหม
ปกติแล้ว
คือเราแก้ปัญหาถูกจุดแล้วนะครับอ่าโอเคถ้าถูกจุดเราประกอบเลยนะเห็นแล้วนะเห็นทุกคนเห็นนะ
ถูกจุด
อ่าเห็นแล้วเราก็จะประกอบนะครับ เราก็เจอปัญหาแล้วครับไม่ใช่ล้างคาบูแล้วส่งงานนะครับเดี๋ยวมันไม่จบอืม ทีนี้เราจะทำการสตาร์ทแล้วจูนให้ดูเนาะไอ้บูทตัวนี้เดี๋ยวเราจะหาใส่
จะหาใส่ครับ
ใช่ต้องหาใส่ให้ลูกค้านะครับเพราะว่างานอะไรมาถ้าไม่มีมาเราต้องต้องหาใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเราทำการส่งงานโดยที่ว่าเฮ้ยมึงมาไงกูส่งงานแล้วเราจะเป็นช่างได้ไงครับ เป็นช่างที่ดีก็คือ ต้องให้ครบครับ ทุกอย่างที่บริษัทเขาทำมาเราสรรหาให้ลูกค้าให้ครบครับ อ่าถ้าทำดีขนาดนี้เขาไม่ประทับใจเราก็ก็ต้องต้องทำต่อไปสิครับ เดี๋ยวก็เจอคนที่ประทับใจจนได้แหละครับมันต้องมีครับสักวันหนึ่งต้องเป็นของเราอ่า เป็นไงร้องเพลงไม่ได้จะเจอลิขสิทธิ์
เดี๋ยวเจอเพลงเจอเดี๋ยวเจอลิขสิทธิ์นะ
อืม ช่างไม่ได้ร้องเพลงมานานแล้วเนี่ยอืมตั้งแต่สละโสดนะครับไม่ได้ร้องเพลงนานแล้วเมื่อก่อนโสดร้องทุกคืนอืม ร้องทุกคืน มาเข้าเรื่องดีกว่าเราก็มาหกเหลี่ยมเนาะเพราะรุ่นนี้เขาใช้หกเหลี่ยมครับ เหลี่ยมขันเข้าไปหมุนเข้าไป
เจ็ดเหลี่ยมมีไหมครับช่างครับ
เจ็ดเหลี่ยมมีทำเองครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวหัวเราะเป็นนกเขากางเขนนะเหมือนดูการ์ตูนสมัยก่อนนะ
จะเหลี่ยม <laughs>
หัวเราะเฮ้ออย่างนี้นะครับ
รุ่นรุ่นเดียวกับช่างชาตินี่จะเข้าใจมุกนะ
ใช่โอ้โหรุ่นยุคเก้าสิบครับช่างบอกกันเลยไม่ต้องถามอายุนะครับยุคเก้าสิบนะอายุเท่าไหร่นะไม่ต้องถามครับเพราะช่างก็ไม่อยากตอบนะไม่ใช่อายนะครับ แต่ว่า <coughs> มันไม่ใช่ที่วัยรุ่นกันมาถามว่าตัวเองอายุเท่าไหร่ตัวเองไม่ใช่นะไม่ใช่แล้วนะ
<laughs> อย่างปั่นเลยนะครับ
อ่าไม่ใช่แล้วมา
ไม่ใช่หนาเอาไงฮะ
ใช่ไม่ใช่นะบอกว่าตัวเองไม่ใช่นะ เดี๋ยวเสียงเพี้ยนนะเสียงเปลี่ยนนะนี่ไม่ใช่ดัดเสียงนะครับเสียงเป็นอย่างนี้เองครับ ไม่รู้กินอะไรเข้าไปครับอืม แต่มันก็เสียงเป็นอย่างเงี้ยทำยังไงอ่ะเรามาดูกันเข้าเรื่องแล้วตอนนี้นะ ล็อกล็อกหน่อยล็อกล็อกหน่อยล็อกล็อกอ่ะอึบอึบอึบอย่างเงี้ย มือเราจับไม่ไหวอ่ะ ก็มันไม่เป็นอย่างเงี้ยอยากได้อย่างนี้จังเลยแต่ว่ามีตังค์ซื้อแค่ตัวเดียวอมีตัวเดียวเท่านั้นในร้านอ่ะอยากได้อย่างนี้แต่ยังไม่มีตังค์ซื้อเดี๋ยวใจเย็นน้องอืม
จะจะเป็นอย่างนี้ก็จะไง
เดี๋ยวพี่จัดให้ อืม อืมนี่บอกตัวเองนะไม่ได้บอกใครอ่ะเรามาดูครับว่าติดไหม ก่อนอื่นทำการโชกครับ โชกแล้ว <coughs> โชกให้สุดนะแล้วไอ้ตัวนี้ไม่ต้องมายุ่งกับมันหรอกนี่ไม่ใช่ของมันของมันอยู่นี่
โชค
อันนี้เขาเปลี่ยนมาแล้วโชกตรงนี้ครับแล้วก็บีบเขาเร่งให้สุดเนาะ สูตรเดิมครับที่เคย
บีบคันเร่งเนาะ
บีบเขาเร่งให้สุดเลยห้ามห้ามปล่อยกำให้แน่นนะ
หนึ่งปิดโชคให้สุดนะครับให้อย่างนี้เนาะปิดสองคือ
ใช่ กำไว้
เร่งเร่งไว้ใช่ไหมครับ
อย่าปล่อยมือครับอย่าปล่อยมืออ่ะอย่าปล่อยมือนะจ๊ะอ่ะลองดูครับ
กำไว้ตลอด อ่าอย่างนี้เนาะ
น้ำมันลงเยอะ
ครับ
ตอนนี้คืออย่างที่เราบอกเนาะหัวเทียนมันเนี่ย
ดำปื๊ดปือเลยเนาะ
ดำน้ำมันลงเยอะฟังจากเสียงแล้วมันสะดุดเวลาเร่งมันไม่จากมันไม่ไม่ขึ้นทีนี้เราจะทำการจูนให้มันขึ้นอ่ะจูนยังไงถ้าดูคลิปที่แล้วก็คงจะรู้ก็คงจะซ้ำๆก็ดูซ้ำๆจะได้เก่งนะครับ
จะได้เก่งนะครับ
อ่าอ่ะดูซ้ำๆมาทีนี้เราทำการจูนกัน จูน ไม่ให้มันกินอ่ะลองเข้าไปครึ่งรอบก่อน หมุนอย่างเงี้ย อ่ะครึ่งรอบลองดู ครับ ถ้ามันได้เสียงต้องจัด
เสียงจะป๊าดเสียง
มันต้องจัดต้องโล่ง
รอบจะขึ้นแบบป๊าดเลยนะ
ใช่มันต้องโล่งต้องจัด
เสียง
แล้วถามว่าดึงติดไหม มันต้องติดครับ ทีเดียวติดเลย โอเคครับ เราขึ้นเลยครับ ขึ้นเลย
เสียงก็เปลี่ยนให้เห็นเลยนะครับช่างครับ
ใช่ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไร ก็มีแต่เอ่อไอ้ที่หายใจตันเนาะ
ที่หายใจตัน
หรือลิ้นอ่าลิ้นก็ได้ หรือว่าแล้วเปลี่ยนไส้กรองสายน้ำมัน
ไส้กรอง
ล้างคาบูคาบูไม่เป็นไรนะ แต่เราต้องล้าง แล้วก็เปลี่ยนหัวเทียน เพราะว่าน้ำมันกินนะมันกินน้ำมันหัวเทียนบอดเนาะ
น้ำมันกินหัวเทียนนะครับ
อ่า แล้วเราจะมาถอดหัวเทียนดูว่ามันสีอะไร สีดำหรือสีอะไรอ่ามาถอดดูกัน
อ่าเดี๋ยวถอดดูกันนะครับมาลุ้นไปเพราะ
อ่าถอดดูกันเลยนะครับ ดูกันเลยครับ
ลุ้น ลุ้นไปพร้อมๆกันเลยใช่ไหมครับ
ครับว่าสีอะไรนะ หลังจากเราบอกว่ามันต้องเป็นสีน้ำตาลนะ ถ้าจะใช้ได้นะ น้ำตาลไหมครับ
โอ้ยสวยมากนะครับดูดูอ่าเดี๋ยวพี่เดี๋ยวให้กล้องโฟกัสกันนะอันนี้อ่าอ่าโฟกัสแล้ว
ใช่ไหม ต่างกันไหม
อ่าเห็นไหมครับใสนะครับอันนู้นจะใสมากเลยนะอันนี้ก็ของเก่านะครับสีเหลืองก็จะเป็นของเก่าค่อนข้างที่จะดำเนาะ
ใช่
ดำ
เนี่ยเห็นไหม
แตกต่างกันมากเลยครับช่างครับ
อ่าการจูนคือคืออย่างที่บอกแหละ
สมบูรณ์นะอ่าดูนี่
อ่า
สมบูรณ์มาก
ถ้าอย่างเงี้ยจะประหยัดน้ำมันและประหยัดหัวเทียนครับ ไม่ต้องเปลี่ยนหัวเทียนบ่อยครับเขารอครับรอขายนะครับไม่ใช่รอซื้อ
รอขาย
รอขายแล้วคุณคุณต้องไปรอซื้อนะเข้าแถวซื้อนะ บางร้านเนี่ยโอ้โหก่อนจะซื้อได้นะ
บางทีหาไม่เจอบอกไม่มีนะ
ใช่นะ ก็คือไม่มีอะไรสรุปเลยเนาะสรุปคลิปเลย
อ่าโอเคสรุปคลิปเลยครับช่างครับ
อ่า สรุปคลิปก็คือเปลี่ยนสายน้ำมันไส้กรอง แล้วก็รูระบายก็คือสายไอ้ที่หายใจอะนะ แล้วก็เปลี่ยนหัวเทียนซะหัวเทียนใช้ไม่ได้แล้ว แล้วก็ล้างคาบูคาบูคือไม่เป็นไรแต่เราต้องทำการล้าง เพราะเราได้หมดข้อสงสัย หลังจากนั้นก็คือเจ้าของก็เอาไปใช้อะจะสบายใจ
สบายใจ
ใช่ เพราะว่าช่างทำไปแล้วถ้ามีปัญหากลับมาที่เดิม เราก็ช่างจะดูแลให้ฟรี ฟรีที่เดิมฟรีฟรีจุดเดิมที่ซ่อมไปนะ ถ้าจุดอื่นก็คืออีกเรื่องหนึ่งแต่จุดอื่นไม่มีเพราะช่างเช็คแล้ว โอเคครับ
ก็พร้อมส่งงานใช่ไหมครับอย่างนี้ครับ
ใช่ อ่ะ ฝากเลย
สำ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงนะครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ